สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ บริเวณนี้เป็นเขาเรียกช่องเขา คนเดินป่ามักจะเดินป่าผ่านช่องนี้ครับ ทีนี้เวลาหน้าฝนเนี่ย ดินมันจะติดรองเท้า เขาผ่านมาทางนี้มันจะมีแอ่งหินอยู่แอ่งหนึ่งแอ่งเล็กๆ หน้าฝนก็จะมีน้ำขังแอ่งหินเล็กๆนี้ ทีนี้เวลาดินติดรองเท้าก็เขาก็จะเอา เท้ามาแขว่งในแอ่งนี้ครับ เขาก็เลยเรียกแอ่งนี้ว่า แอ่งล้างตีน หรือว่าแอ่งแขว่งรองเท้าแต่โดยมากก็จะเรียกกันว่าแอ่งล้างตีน คือมันเป็นช่องทางที่คนจะเดินผ่านกันประจำครับ แล้วหน้าฝนดินมันก็จะติดรองเท้า ดินมันก็จะร่วงลงไปในแอ่งนะจนแอ่งนี้ตื้น แต่เขาก็มีคนบางคนก็มาควักมาล้วงออกครับ ให้มันลึกลงไป เพื่อว่าจะได้ขังน้ำไว้เยอะๆ ครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าถึงแอ่งล้างตีน ก็เก็บภาพ เอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมได้ฟังกันครับ มันก็จะเป็นแหล่งเพาะยุงครับ ยุงป่ายุงดำยุงลาย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ